สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วครับตรงหน้าท่านนะครับเราอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่กำลังฮิตฮอตมาแรงมากๆเลยนะครับในตลาดตอนนี้นะครับก็ดูจากชื่อแล้วนะครับท่านก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเลยนะครับแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวทุกท่านขอเสียงตบมือต้อนรับลุงชมสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับลุงชมครับเข้ากล้องหน่อยครับลุงชม สวัสดีครับผมเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับดีมากๆเลยนะครับผมใช้เนี่ยกูข้าวเต็มเลยไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อนเลยไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ คุณพิธีกรไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวผมพูดเองเลยพูดคนเดียวเลยนะครับลุงใช้มาสุดยอดตัวนี้นะครับรับรองอยากให้ทุกท่านได้ใช้นะครับดีมากๆจริงๆนะครับ ครับผมขอบคุณลุงชมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่าน นะครับก็เจอกับผู้ที่ใช้จริงผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับก็เป็นลุงชมนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มาโดยตลอดนะครับผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรนะครับวันนี้นะครับ นี่เลยครับสารเสริมประสิทธิภาพสูตรไอจอนนะครับสารเสริมประสิทธิภาพสูตรไอจอนนะฮะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ผมมีตัวนี้นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายที่ร้านนะครับเป็นฮิวนะครับเป็นโซเดียมฮิวเมต 70% นะครับช่วยตัวนี้เลยก็เป็นสารประกอบนะครับ เขาเรียกชื่อตัวนี้นะครับแบรนด์ไม่ต้องบอกแล้วกันนะครับช่วยอะไรบ้างนะครับช่วยให้รากแข็งแรงดูซึมปุ๋ยดีปรับสภาพดินแก้ปัญหาเรื่องดินนะครับระบบรากฝอยแข็งแรงขึ้นแก้ปัญหาดินกรดดินเปรี้ยวนะครับโอ้โหคุณสมบัติประโยชน์นะครับปรับสภาพดินช่วยส่งเสริมดูซึมปุ๋ยเคมีลดการนำใช้ปุ๋ยนะครับลดปริมาณลงเป็นสารคีเลตเสริมประสิทธิภาพช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต ของจุลินทรีย์ดิน ช่วยประสิทธิภาพเสริมเรื่องวัชพืชทำให้ดินร่วนซุยช่วยให้อุ้มน้ำไม่ทำให้ความชื้นหายไปเร็วนะครับทำให้พืชทนต่อสภาวะแห้งแล้งได้นะครับใช้ได้ทุกพืชพืชไร่พืชผักไม้ผลนะครับไม้ดอกโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นไงฮะสรรพคุณนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูนะครับเราเข้ามาสู่หัวข้อของเรานะครับวันนี้นะครับก็มีทุกท่านมาบอกผมหลายคนมากเลยนะครับก็ให้นำเสนอเรื่องนี้นิดนึงนะครับว่าที่ตอนนี้กำลังฮิตฮอตมาแรงกันอยู่กันเลยทีเดียวขายทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับวันนี้ก็สารเสริมประสิทธิภาพสูตรไอจอนนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับผมขออนุญาตใช้กรรไกรนะครับตัดซองนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นว่าตัวนี้ รูปร่างผงมันเป็นอย่างไรนะฮะ สูตรไอจอนตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมจะเทออกมาให้ดูนะครับเทออกมาให้ดู ออกมาแล้วนะครับเป็นผงสีดำๆนะครับท่านก็เห็นแล้วนะฮะสารตัวนี้นะครับเป็นสารเสริมประสิทธิภาพสูตรไอจอนของเรานะครับแล้วตัวนี้นะครับที่ขายอยู่ที่ร้านนะครับตัวนี้ก็คือโซเดียมฮิวเมต 70% นะครับอันนี้ตัดมาเรียบร้อยนะครับ ผมขายอยู่50 บาทนะครับ50 บาทเป็นผงนะครับ โอเคเป็นผงดำๆนะครับก็ไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นผงเหมือนกันนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับก็เป็นผงแบบนี้ นะครับผงดำๆแบบนี้แล้วคราวนี้ไอ้พวกนี้มันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ เรานำมาใช้ในวงการเกษตรกันมานานแล้วนะครับก็คือกลุ่มพวกฮิวเมตฮิวมัสหรือพวกง่ายๆเป็นสาร องค์ประกอบสารอินทรีย์ ที่มีผลต่อการดูดใช้ธาตุอาหารพืชนะครับคราวนี้ สังเกตได้เลยนะครับพวกนี้เวลาใส่เข้าไปคล้ายๆปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละนะครับแต่มันย่อยสลายจนเรียกว่าเป็น ปลายทางสุดท้ายของสารอินทรีย์แล้วไอ้พวกนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้พืชดูดใช้ธาตุอาหารมากขึ้นสังเกตง่ายๆครับถ้าใช้พวกกลุ่มพวกนี้ฉีดลงไปในแปลงนาข้าวหรือพืชอะไรต่างๆนะครับที่มีการใช้ปุ๋ยเคมีกันมาตลอดนะครับปุ๋ยเคมีจะตกค้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พอฉีดตัวนี้ไปทำให้พืชนั้นดูดใช้ธาตุอาหารพวกนี้ก็คือธาตุอาหารที่อยู่ในดินท่านนั่นแหละนะครับขึ้นมาใช้มากขึ้นนะครับพืชจะดูแบบโอ้โหดูดีกระดีกระดาขึ้นมาเลยแต่ถ้าท่านใช้ ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับไปในพื้นที่ที่ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับหรือว่า ใช้ปุ๋ยน้อยอยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่ค่อยดินที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะไม่มีธาตุอาหารพืชอยู่ ในปริมาณพอสมควรแล้วพอใช้พวกนี้เข้าไปมักจะไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้พืชดูดธาตุอาหารมากขึ้นนั่นเองนะครับจริงๆแล้วตัวมันไม่ใช่เป็นปุ๋ยเป็นอะไรเลยแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับกับ หลายๆอย่าง product ที่ท่านได้เห็นนะครับใช้ตัวเดียวนะครับทั้งบำรุงได้นะครับไล่หนอนไล่แมลงได้นะครับป้องกันโรคได้ตรงนี้ท่านฉุกคิดนิดนึงนะครับไม่งั้นผลิตภัณฑ์เคมีมันจะไม่แยกออกมาเป็นยาฆ่าแมลงนะครับสารกำจัดวัชพืชสารป้องกัน เชื้อราโรคพืชนะครับหรือแม้กระทั่งปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆนะครับถ้ามันอยู่รวมอยู่ด้วยกันหมดเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เนี่ยนะครับผมให้เห็นว่าผงมันเป็นแบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะเป็นผงเนี่ยดำๆแบบนี้ท่านก็ลองไปพิจารณาแล้วกันว่าท่านจะใช้ จ่ายยังไงแล้วแต่ท่านนะครับแต่ถ้าว่าคนไหนใช้แล้วโอเค ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าเจตนาผมไม่ได้มาเฮ้ยจะต้องมาคุยโจมตีหรืออะไรแค่มาอธิบายตามที่นะครับเกษตรกรหลายท่านนะครับ ได้เรียกร้องเข้ามานะครับผมเองในฐานะนักวิชาการเกษตรนะครับในด้านดินและปุ๋ยนะครับก็มาชี้แจงให้เห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ไปพิจารณาเองแล้วก็ที่เห็นกันเยอะๆมากมายนะครับตอนนี้จะมีเป็นลักษณะเป็นหัวธาตุอาหารหรืออะไรต่างๆนะครับแบบนี้นะครับอันนี้สังกะสีเขียวนะฮะ นะครับหรือแบบนี้นะครับอันนี้แตกแขนงสลายผงนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็เห็นกันอยู่แล้วก็มีคน นะครับทั้งโทรเข้ามาแล้วก็แชทเข้ามาในเพจนะครับก็บอกว่าอาจารย์ผมไปใช้แล้วมันก็โอเคนะแต่มันก็อย่างนั้นอย่างนี้มันต้องมีคำว่าแต่ว่ามันก็ไม่เห็นผลผมเลยนะครับก็พยายามอธิบายแล้วสุดท้ายนะครับผมได้ข้อจำกัดง่ายๆนะครับทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์มันต้องไปพิสูจน์ว่ามันดีหรือไม่ดีตรงนี้ก็ไปลองไปใช้ดูนะครับมันอาจจะดีก็ได้ของถูกมันก็อาจจะดีก็ได้นะครับแต่ถ้าอะไรที่มันใช่เดี๋ยวผลมันจะออกมาว่าใช่เองนะครับตรงนี้ ผมก็เลยบอกว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเป็นรถนะครับเป็นรถ ขออนุญาตนะฮะเป็นรถซาเล้งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วท่านมีรถเบนซ์นะครับถามว่าท่านอยากขับรถแบบไหนครับ คนก็ต้องบอกว่าเบนซ์นะครับก็หลักการเดียวกันครับเอา รถซาเล้ง2คัน มัดรวมกัน นะครับมูลค่าความเร็วประสิทธิภาพหรือความหรูหรามันก็จะไปสู้กับเบนซ์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมให้นิยามแบบนี้แล้วกันเพื่อจะให้ท่านไปลองพิจารณาเอาเองนะครับโอเคนะครับ product ที่มันมีแบบนี้เยอะแยะนะครับเกี่ยวกับการแตกแขนงเกี่ยวกับพวกสาหร่ายพวกนี้นะครับสาหร่ายเข้มข้นนะครับอันนี้นำเข้าจากไอร์แลนด์นะครับอันนี้ product นำเข้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับตัวนี้เกี่ยวกับเรื่อง ขั่วเหนียวอะไรต่างๆนะครับก็เป็นแคลเซียมโบรอนที่เขาทำจำหน่ายอยู่แล้วก็มีนะครับหรือจะเป็นกลุ่มพวกนี้พวก สังกะสีเขียวนะฮะ อันนี้ก็เป็นสังกะสีในรูปน้ำเป็นรูปคีเลตนะครับก็ มี product เขาทำขายแบบ กับพืชโดยตรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องเสียภาษีนะครับตรงนี้อย่างถูกต้องและสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าปริมาณเท่านี้จริงไหมนะครับถ้ามีปริมาณน้อยกว่านี้ก็ท่านก็สามารถที่จะฟ้องร้องนะครับหรือใช้ไม่ได้ผลก็สามารถที่จะเลิกใช้บริษัทนี้ได้แต่ถ้าพวกนี้ท่านไม่เห็นองค์ประกอบที่มาเลยว่ามันมายังไงนะครับท่านก็ใช้กันไปโดยแบบความเชื่อคนนั้นเขาว่าบอกว่าดีคนนี้เขาก็ว่าว่าใช่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะลำบากมันก็จะ พัฒนายากนะครับแต่ก็ลองดูครับลองเปิดใจดูนะครับรับฟังนะครับความเห็นความถูกต้องทางวิชาการแล้วก็ไปปรับใช้ในไร่ของท่านหรือในแปลงปลูกของท่านเองนะครับถ้ามีปัญหายังไงนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมกับเรื่องปัญหาที่ท่านเกิดในแปลงหรือผลิตภัณฑ์ที่ท่านใช้อยู่นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ได้นะครับผมแท็กซี่นะครับก็ยินดีให้ข้อมูลที่ถูกต้องทางวิชาการเกษตรเช่นกันนะครับช่วยกันพัฒนาวงการเกษตรไทยนะครับผมวันนี้นะครับผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับวันนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ